4 5 6 หับเงินดูปะนาง เงินผู้ใหญ่พุ่นเด้เป็นเงินเฮา ให้เจ้านับเบิ่งดู
โอ้ยข้อยจะนับบ่ถึกดอก
เอ้า เงินแม่บุญทวีเด้ก็สิให้เจ้าจ่ายค่าน้ำให้เจ้า
หลายโพด
ชั้นเด้นับเงินก็เบิ่งแน่มือน่ะชาวละ
เบิ่งนี่กว่าเลยจะว่าจักล้าน
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
เป็นเฮาก็สั่นกันแหละ
เออแหละเนาะ
โดย ก็
เฮาก็นั่ง
ขอบอกขอบใจแม่บุญทวี อุดหนุนลูกหลาน
อุดหนุน <laughs> ช่วยเรือ
เอออุดหนุนลูกหลาน <laughs> ช่วยเหลือลูกหลาน เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานเด้อแม่เอ้ยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ลูกอะ ได้แต่10 นิ้วและยกใส่หัวย่อใส่เก้าสาธุเด้อแม่เอ้ยอยู่ดีมีแฮง
โดยเนาะเอามาหยังอันนี้คือเฮ็ด เป็นหยังอันนี้
<laughs> สะอื้น
ป้า
สะอื้นใจ
มันตัดไม้มาให้ทันนี่เนาะ
หึ แม่นแม่นเฮ็ดอะไรเป็นมีอะไรนี่เพราะว่าเราบ่มีอันเจาะเพราะว่าเราบ่เคยใส่เด้เพราะว่าเรามีแต่แบบเบิ่งหาป้าเฮาลองเบิ่ง
ถือ
ใช่เชื่อเขาไปเจอที่
เออเรามีแต่แบบ
มันกำลัง
ใช่คือบ่ใช่
นี้ เด้อ
ไม่เชื่อไปบ่นะบุญไม่มันยาก
พอดีได้แบบนี้ค่ะคันสูงโพดมันอันนั้นเนาะเฮาพอเตี้ยนะ
อืม
ก็พอดีก็พอละ
พระเจ้านั่นเจ้าก็หาไม้มาง้อยอีก แล้วมากินข้าวกินน้ำบัดนี้
กินข้าวกินข้าว
มาเด้อมาเด้อผู้
ลาบซิ่งครับ
เบิ่งแหน่ซุปน่ะถุงละ 10,000ได้บ่โก้
โอ้ นี่ได้
ซุปนี่ถุงละ10ลาบนี่25เขาว่าพอกินอยู่ อ่ะแกะปะ มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
มาเด้อพนันเด้อ
บ่ซุมื้อนี้เพิ่นงดกินเหล้ากินเบียร์ซุมื้อนี้ เรา
บ่คือบุญบรรทัดนะเพิ่นกินดูลุงแก้วไปบ่ได้ก็มาจ้อเพิ่นโอ้ยเพิ่นซื้อเบียร์เลี้ยงตลอดว่ะ
<laughs>
บ่ได้ก็เมาลุงแก้วอ่ะ
ซื้อลาบ4ชุดทั้งป้าเพิ่นรอบ่ไหวกินก่อนว่าซั่น <laughs> บ่เหลือบ่ ที่แรกว่าสิเอา3ถุงมันหลายเลยเอา2พู้นน่ะ โอ้ แม่นใส่ป้าบ่นเอ้ยมาเด้อ
ไปน้ำสบุญบ้านใดเลย
เออมามาได้กินอิ่มนะผู้ใดบ่โก้เทิงหัวเจ้าปิ้งไก่
น้ำชำราญ
ปีไก่บ่ดิ
ปิ้งไก่เซโน
โอ้
ปิ้งไก่เซโน่ผู้นี้
ที่ใจชิโร่นี่
ไก่เซโน่เด้
แม่น
โหเพิ่นมาทางนั้นเนาะ
ยายสาเด้บ่มากินน้ำกันบ่ ป้าบ่นเอ้ย มาเด้อมากินน้ำกัน
มาเบิดทุกคนนั่นแหละ
โอ้น่ะ ป้า
คอยกินบัวลายดอกคอย
มา ลาบซิ่งก็ได้กินปิ้งไก่ก็ได้กินเบิ่งก็ดีนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้
กินอิ่มแล้วพ่อบ่ <laughs>
อ
กำลังสิบอก
ลูกแก้วว่าอันเฮาบ่กินหลายดอกเรากินอิ่มแล้วพอแล้วว่ะ ซาซาเด้เห็นเรามาขุดละขั่วซอยบ่มากินน้ำกันบ่ป้า
อ๋อเข้าเพิ่นก็บักงามๆนี่
หมดบ่น่ะเคาะ
ช่วยอยู่
ตั้งในนี้หมดขึ้นเลย
ได้แม่ บ่
กินรถผมเป็นยังรถเอาพ่อได้หมดคันนี่
สาวสวนไปกิน
เข้าป้าบ่นี่
เนาะ
โดย
ไผมันคืองามแท้นี่
อันเขาเพิ่นมาซอยใช่
งามอะไรนี่
โอ
ไหม
ข้าวน้อยดั
ป้า
้
ง
ลูกแก้วเป็นเม็ดคักปัญญัง
อ่ะกูยคอนก็ว่าจากโลเมื่อมา
โอ้
อันนั้นเป็นมันเป็นทง
นะ
โอ
น้อยทงหาโลเด้
้ อ๋อคันว่าเพิ่นเอามาแบบ อันนี้คือข้าวมาแต่เฮือนเบาเตียงฮ้านเบาเตียงอันนี้ข้าวอันนี้เบาเตียงแล้วสั่งมาแบบ พิเศษเลยนะแซ่บอยู่บ่
เอาละใช้ละมาเลยแม่พวกนั้น
โอ้แซ่บแซ่บ
ผีปิ้งไก่
สมบัติเลย จะโดยเด้อ
อ่ะจะโดยเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อยายสา
ยายสายยายสี
เอาป้าแล้วบ่มากินน้ำกันบ่ป้าบน มาเด้อแม่
ยากละหน่อย
ว่ามันอาหารมันหลายได้นี่ไดบ่แม่นเว้าได้
โดยอ่ะบักล่ะมาจับกล้องแม่สิไป สันเข่าน้ำอัน
เออพูดบ้านเอาไป
<laughs>
ขาวก็จะกันเก่า
เออ สันเข่าแล้วเนาะ จักเด็กจักหน่อย
แต่จะไฟหลาย
เฮ็ดจะไปได้ลืมกินฮอดข้าวเฮาก็ได้
ป้าผู้บ่าวมันบ่ได้บ่กินก็ได้
โอ้ <laughs> บ่กินบ่หาม
บ่าวแล้วลูกชาย
ลูกชายน่ะบ่กินข้าวมีแต่แม่กินแทน
กินข่อยก็กิน ถ่าสางไรข่อยหิวข่อยกินก่อนแหละ
กิน จะได้โรคกระเพาะขึ้นได้บ่กินข้าวกินอีแล้วปะ
กินอิ่มแล้วนั่งกินงับงับ
เอ้า
แต่ฟ้าพวกนี้บ่ได้เลย
เออหมดอันน่ะไปตั้งในไสเนาะ
เขาเฮ็ด
ป้าถูเต็มก้นพะโคโคนี่แม่
แห้งไง
กำลังขึ้นมันกำลังขึ้น
ข่อยเองหั่นแหละเฮ็ด
มา
โอ้
ป้าแค่สองธงบ่
แม่น
โอ้ตัวนั้นยันว่าลูกชายติบ่อิ่มจังแกะไหม
ปลาตัวผู้แล้วมือหนึ่งแล้วบ่น่ะ
ฮะ
ไม่ติบข้าวแล้วนั่นแหละมือหนึ่งแล้วบ่
มันก็บ่มีเวลาสานดอกกะนั่นน่ะกะเฮ็ดไป
มาแม่หาม เบิ่งหาเบิ่งเด้อหน้าตาเด้อคือบ่ใส่ถ้วยอันนี้ เอายายสาแล้วบ่มากินน้ำบ่
ยังว่า
เจ้ากับเขามากินนะแม่
ข่อยอิ่มนะเด้ข่อยถ่าบ่ไหวรอบ่ไหว
เห็นบ่
<laughs> ข่อยรอบ่ไหวเขา
เจ้ากินแล้วบ่ปิ้งไก่นี่
แล้วก็ อันนี้ก็เอาไว้ถ้วยหนึงนี่
เด้ยังถุงนึง
ของหนึ่งกินแล้ว
ว้าโทโทโทเบิดฮอดมื้อแลง
โอ้ยแม่เพิ่นสั่งให้ซื้อ4ชุดพุ่นย่านบ่อิ่มว่าซั่น
ไปกินอะไรไปเนาะ
ตาย
บอกขอบใจเป็นห่วงเป็นใยคนออกในงาน
เพิ่นว่าย่านว่าหลายคน
มากิน
ทำเก่ารุดเก่าคนหนึ่งเนาะยังสามสี่
แต่เด้ สาวๆมาเด้อสาวๆเอ้ย
เก๋
ห้องแล้วไง
เนี่ย เก๋เอ้ย
แล้วก็มาขุดอันนั้นนำ
ซอย
ขมุกขมุมอยู่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ว่าจะออกงานก็มีหน้ามันรถไหน คนดู
ถึงบ่เจ้าอ่ะ เอาแม่ป้าเอาป้าบุญเราคือผมมา
ลากันนะ
อยากหลานบ่
มากันอยากหลาน
หลานก็เอามานำ
อ่ะมาเลย
แม่เขา
ปิ้งไก่อัดปากมันก็มิดหมดแหละ
เนาะ
<laughs> อ่ะเบรกก่อนล่ะให้เพิ่นกินข้าวก่อน
เจ้าแล้วบ่กินน้ำกัน
กินแล้วปะ
อยู่นี่เด้
กินกิน กินน้ำแล้วกันแล้วคนมันจังแซ่บ
ให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นกินน้ำกันก่อนมาเด้อ เอาน้ำขามาน้ำแข็ง
แซ่บเนาะ นี่ลืมไหมอยากข้าวแห้ง
ลืมบ่
ลืมบ่เจ้า
อยากเข้าแหละ
บ่แม่นเพิ่นญาติมือล่ะติ
มันอยากมันอยู่เทิง
<laughs>
อยากจะได้เมื่อ ตุนไก่บอกเป็ดอยู่ใน
ไก่
ซัด เมื่อชหนึ่งซัด
เอากระบุกแก้วตั้งทั้งนั้น
เมื่อสองซัดสอง
มื้อเช้าตื่นแต่4:30
ก็เอา
ไปนั่งกินกาแฟแล้วก็จัง6 โมงพากันออกมา
ตัวคอย
อ่ะมากินข้าวก่อนบัดนี้
มากินกาแฟน้ำกันมาค่อยออกมา
เบรกก่อนลูก หลายอีหลีกินจนเวิดปานนางแล้วจนเก็บต่ออีกผู้
เก็บต่อแล้ว
โอ้ยมื้อ
ปานนั้นว่าให้เอา3 ธง
แรงยังกินบ่หมดเลยนะ
เนาะผู้ซื้อลาบสิ้น3-4ชุดผู้เรา
ใช่แหละอันนั้น
ไปกินกันแล้วกันเนี่ย
ได้
ยางเด้
แม่น เอาเจ้าเอาไปป้าใช้หนังกระติ้ว
ฮะ
เออ
โอ้ยเขาใส่โปรตีนเขาไว้เลย
<laughs> เราเอามัดหัวปตีนเราไว้
ตรง
เอ้ยนะ
นั่นเพิ่นไปหัดอันปกติโอ้ยคนเฮานี่ก็บ่ต้องบ่คือ
แนวเพิ่นมัดแนวกินแนวอยู่ติ
เอาเพื่อ มันหลอดลงกันแล้วแหละเดี๋ยวเห็นแล้วก็ทุบไปนี้
<laughs> ให้ทักป้าเพิ่นเก็บแนวกินแนวอยู่ไว้ก่อนจังสิจ่ายเงินนั่นนี่เพิ่น โอ้โตโห
ข่าวกับปลากันยังมาก
อ่ะ เก็บป้าเอ้ย เอาไว้ปิ้งไก่ก็มาสู่ลูกชายกิน
เอาตัวนี้ก็ของเอาแต่ว่าเจาะเนาะ
เฮาอยู่แล้ว
โอ้ยมือแดง
แม่นเบิดเลย
เจ้านี่คือสิไปคู่กันตลอดได้บ่
โอ้เพิ่นจะไปทิ่มได้เนาะเบิ่งกล้ามก็เข้าในเบิดเลย
<laughs> แบบคู่คากันนะนี่ว่าแล้วกะ
หางมาเรื่องตะเบตะบอเจาะหลังนั่นแหละ
หันก็ฮู้กัน
เรื่อง
เพิ่นมาแก้ให้
มันฮู้กันแล้วมันก็เป็นคนอันเดียวกัน
แบบคนแบบ
ตะกี้หันเฮามีนั่นเฮาแก้น้ำเอง เฮ็ดเฮาแก้น้ำเบิดเลยแม่น
แกเองบัดนี้นี่ได้ให้เราบัดนี้
ให้เรา
บัดนี้ก็ตัวเอง
ปันกันเนาะ
ให้เพิ่นได้เวียกนำแน่ว่ะ
เพิ่นเป็นเคยพวกเพิ่นบัดนี้
เป็นเคยได้นะ
เขาก็เคยเนาะคนบ้านพี่คือกันเนาะ
โอ้คนบ้านพีนคือกันเคยเท่า
เคยก็เคยเฒ่า เฒ่าก็เฒ่าดีได้ล่ะ
จักผู้ใดเว้าบ่ดีนะ
<laughs>
ยังบ่ทันได้เว้าจักคำได้นี่ได้
ยังไม่ได้มีไผเว้าอยู่เนาะ
โอ้ยเนาะ
ลาดน้อยใจยันเว้าใส่เราก่อนนะ
เก็บป้าเก็บ
เว้ารัดก่อนเนาะ
เพิ่นเว้ารัดก้อนนี่แหละมีตลกมีนั่นนำ นะมักพริกดิบก็เอาเก็บไว้ใส่แกงหน่อไม้ ให้ป้าละเก็บแนวกินกัน
พ่อเฒ่า
กินข้าวกินน้ำเก็บแล้วเบิดแล้วบ่
โดย
เก็บเมียนว่าบ่แม่นว่าให้อัน เพิ่นผู้ซี่ขามาลอยได้
<laughs> นี่แหละแล้วแรงอีก
โอ้ยมาจอกแต่เราหันไปแล้วบ่จัก
แม่นโหแล้วแรงอีกได้ล่ะสิบ่บูดบ่
กายแล้วเจ้านะ
เอามื้อเช้าพุ่นน่ะ
<laughs> สร้างก็บ่
คันมีตู้เย็นฮอดมื้อเช้าเนาะ
มื้อเช้า
แม่นๆอ่ะยามมาพี่เด้อซะล่ะ
เนี่ยเราแก้วก็อยู่ได้เจ้าก็ได้
จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นก่อน ยามมาป้า
เดี๋ยวทานพยานนำกันแล้วเจ้าผู้เฒ่าผู้น้อยก็ได้
แม่นอะล่ะมาจับกล้องเลยลูก
เฒ่าหลายปีได้อันนี้
ธรรมดาแล้วคันเฒ่าหลายๆปีโลด
เอาแล้ว
ข่อยก็หากระเทิงดอก
อ่ะทางเพิ่นคุยโทรศัพท์ก่อนอ่ะ โอ้ทางสาวหล้ากินข้าวแล้วจังมา
อืม
สบายดี
กินข้าวแล้วกินนี่น่ะยังอยู่
บ่เป็นหยัง
บ่ตอนห้องบ่มาเนาะ
อ๋อ
เอากินบ่ลง
แม่น
มากินข้าวอิ่มเพิ่นมา
กินบ่ลง
เอ้าคือสิว่า
มาสองถ้วย
เลยเลย
กินบ่ลง
มาสองถ้วยเลย
โอ้กินกับเบียร์มาสองถ้วย
โอ้ย
มาแต่ไสอะน่ะ
แม่นและกินบ่ลง
โอ้ยมาแต่เรื่องนี่แหละเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ถามไผก็บ่มีไผรู้เนาะก็เลยแวะเข้า
โอ้
เลย
ธนาคารเมื่อกี้นี้ แล้วก็ธนาคารไปเพิ่นก็บอกว่าให้มาเอาปึ้มบัญชี
อืมๆๆ อื
ไปเบิ่ง
มอือๆๆ
เพราะว่าถามผู้ใดก็
อ้าวบ่จักแล้วข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะ
บ่มีไผเคยเป็นนะแบบนี้เนาะ อันสามีนาก็ว่าบ่เคยเป็นว่าห้วยเขาก็ย้านแล้วบ่นี่ฮะ
โดย <laughs>
แต่ว่าทางธนาคารเพิ่นก็ว่าในใบเพิ่นโอนเงินมา
โดย อืม
มีแต่เจ้าเอาปึ้มธนาคารไปเลยตรวจสอบให้
โดย
ใครแน่ลงแน่หน่อยนึง
อา
<laughs> ได้ยินอันนี้ก็
โดยอะบัดนี้น้ำในก็เจาะแล้วแหละสาวหล้าเอ้ย
เลย
โดย
ไวซ้ำ จักเพิ่นมาจักโมงมื้อเช้านี่บ่
ไปเช้าๆ
9 โมง
9:30 เจาะเริ่มเจาะ
9:30 เริ่ม
เลย
เริ่มเจาะ
เจาะ 9:30แล้ว 12:30
เลย
เจ้าฮู้บ่เรามาท่าแต่เช้าๆนี่
ป้าบ่มีรถมา
ข้อยรู้อยู่
มาก็มาท่าได้มาฮอดแล้วก็ท่าโดด
เรามาฮอดแล้วเราโทรหาข้อยข้อยไปบ้านอาจารย์ลาวพู้นบ้านห้วยยางพู้น
อ๋อ
<laughs> ข้อยว่าเจ้าไปโลดเข้าหมู่บ้านสายบุญน่ะไปถามโลดว่าเราก็เลยเข้ามา
มาถามเฮาว่าเจ้าหม้องใดเฮาก็สิบอกอยู่เจ้าหม้องนี้หม้องนี้หม้องนี้นะแต่บ่แม่นเฮาบ่แม่นเจ้าของดิน
ข้อยเลยว่า เดี๋ยว สิโทรหาอั่นป้าให้ป้าเลาออกไปให้เพิ่นไปเจ้าจั่งเจาะเด้อถามว่าเลามักหม้องใดซั้นนะเพราะว่าต้องถามเพิ่นเนาะคือเราย้านว่าเรามักใส่แล้วบ่คือกันหั้นนะ
โดย
แม่น
บัดนี้ก็มีแต่สิจ่ายเงินเพิ่น
มาเพิ่น มาเพิ่นก็ถามว่าบ่ยามบ่โอ้ยบ่ได้ยามแล้วมักบ่ได้ก็เจาะ
เออ
เอ้
เออ
หั่นแหละ
ยแกเออเห็น
เพราะว่ามื้อวานนี้เด้ก็เจ้ายามว่าบ่มีน้ำเลา
แม่น
ของเจ้าอันของป้าบนน่ะเขายาม
ว่า
ขอก็
อันนี้เพิ่นบ่ได้ยามแต่ว่าเพิ่นทางมันมีน้ำแล้วเพิ่นก็เอาโลดบ่มีเพิ่นก็ย้ายหม้องใหม่เพิ่นว่า
แม่น
กับอีกอย่างเราเคยคุยกันเพิ่นก็สิรับประกันแบบว่าถ้าบ่มีหรือบ่กุ้มสิเลาสิเจาะให้ใหม่ซะล่ะ
เอ้า
แม่น
เอ้ย
โดย
รับประกันคือเก่า
พิกัด อยู่ไสพิกัดน่ะถามนี่ก็พิกัดน่ะเจ้าก็บอกพิกัดนะแม่เผื่อมีงานเข้า
หึ พิกัดนะโอ้ทางคดบรรทัดใกล้ๆนี่แหละ
แม่น
<laughs> บ่ไกลดอก
<laughs> โดยมีหยังติดต่อหาโล
ทางเข้าบรรทัดเนาะ
<laughs> บ่อยากติดต่อ
ดเนาะหาข้อยก็ได้ข้อยอยากได้
เลย
ติดต่อบ่ได้ก็ไปหาอยู่เรือนแหละใกล้ๆนี่สบาย
แม่น อีกอย่างมันหัก
โดย
บ่แม่นหน้าร้านมีค่ะมีร้านเสริมสวยบ่ทางหน้า
มันเพ
แม่น
แม่นเมียจะบ่เฮ็ดเสริมสวย
อืม แม่นแหละ
บ่ได้ให้เลาสระหัวให้จักบาทสาวหล้า
ได้
ให้เมียเลาสระหัวให้เด้อ
เฮาเคยแล้ว
แม่นบ่
มีแต่เฮาซาแล้วไปให้เราหนีบให้
เลาเกามีแรงบ่ <laughs> คือบ่ให้เลาเกาให้
บ่แล้วเฮาบ่เคยไปให้เราซาเทื่อว่าสิลองอยู่ได้ล่ะ เดี๋ยวแหละ
โอ้เห็นอยู่ต่อหน้าเรือนเพิ่นนี่มีเสริมสวยเมียเพิ่นเป็นช่างเสริมสวย
เฮามีแต่ ไปสองเทื่อแล้วเฮาไปหนีบของเราก็สิไปหนีบฮู้จักไปหนีบหั่น
อืม
คุณยายเพ็ญพาไปเพิ่นว่า
โอ
ได้เพิ่น
คนเฮาเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จักสวยแน่เพิ่นว่า
้
<laughs>
ข้อยก็บ่ได้ไปหนีบก่อนเนาะ จั่งเทื่อสวยกว่าเก่า
น่ะ
มีแต่มาสวยซุมื้อนี่
เอาแล้ว
อ่ะโทรศัพท์เพิ่นอ่ะบัดนี้เนาะให้ทางเพิ่นไล่ข้อยน่ะบ่มีเงินบาทเด้อ
ได้
คันเงินบาทน่ะ9,000เพิ่นบัดนี้สิให้เพิ่นไล่เงินกีบ เนาะให้เพิ่นไล่เป็นเงินกีบให้เพราะว่าข้อยน่ะมีแต่เงินกีบ ให้เพิ่นไล่เบิ่งบัดนี้
ไล่ก็ไล่เรตอันตามเฮาซื้อเครื่องนั่นแหละ
โอ
เท่าไหร่ฮะ
ก็ 660
้ โอ้คัน
ฮะ
เฮาไล่
เพิ่นซื้อเครื่องเนี่ย 660เพิ่นว่า
บ่ 60 บ่
แม่น
คันเราไปแลกนำเขาเขาเพิ่นไล่ให้5เอ้ย 650
6 6 บางอาจจะ640เจ้าไหลศูนย์เทรถอีกนิด
อืม
รถอีกนิด
<laughs>
65ซะ
บ่ว่าบ่ได้เฮาก็ไปถามเขาแล้วก่อนเฮาสิมา
เออ
บ่
นั่นเฮาไปซื้อเทื่อก็ต้องถามว่า
เออเราไปซื้อ เออ
เรตเจ้าไล่เท่าใดเดี๋ยวนี้อะนะ
คันว่าเราเอาเงินบาทไปแลกนำเขาแล้วเขาให้เรานั่น650,000 บัดนี้เราผัดไปเวลาไปซื้อเครื่องเขาผัดไล่เงินบาท
อืม อืม
คันเอาเงินกีบซื้อบัด แม่นหยังจะเว้านะแม่นหยัง
เขาเอาเงินกีบเขาก็ไล่660นั่นแหละ
ไล่660,000แล้วว่าบัดนี้แหละเราให้เราไล่เบิ่งบัดนี้บวกลบคูณหารเบิ่งประมาณเท่าใด เพราะว่าเราสิจ่ายเป็นเงินกีบเพิ่นเนาะ คันเราไปแตกอยู่ร้านเขาเขาก็ไล่แบบซี้คือกันเดะซะหลาย คันเราสิไปซื้อเอาเงินบาทนะ เขาก็ไล่ให้เราแบบนี้
9,000บ่นี่
นี่
โดย
ก็
5,900,000
5,900,000กับ40,000
อ้าวเฮาก็ไล่ถูกเฉยโอ๊ยเฮาก็เก่งคือซะ
ฮะ 5,940,000
เฮา
5,940,000 กีบ
40,000 กีบ
ว้าเกือบ6 ล้าน
อัน 40,000นี่ติปเฮามันบ่ค่าหาทำเลให้
<laughs>
อยากมีส่วนเกี่ยวกับตลอดเด้อ
วันนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดแล้วไวแล้วมันมีแต่9:30หาเที่ยงครึ่งรวมแล้ว3ชั่วโมงบ่
โดย
แม่นบ่
แล้ว3 ชั่วโมง
3ชั่วโมงแล้ว บัดนี้ก็เงินได้บัดนี้1 2 3 1 2 3 4 5 6รับเงินดูปะนาง เงินผู้ใหญ่พุ่นเด้แม่นเงินเฮา
<laughs>
ให้เจ้านับเบิ่งดู
โอ้ข้อยจะนับบ่ถึกดอก
เอ้า เงินแม่บุญทวีเด้
หลายโพด
ให้เจ้าจ่ายค่าน้ำให้เจ้า ชั้นเด้นับเงินเบิ่งแหน่มือน่ะสาวละ
เฮ้ย เจ้าก็เบิ่งนี่กว่าแหละเจ้าว่าจักล้านนี่ฮะ
อือ สอง สามสี่ห้าหก
เป็นเฮาก็สั่นคือกันแหละ
เออ
หก
ใครอยู่สั่นชื่อวานนี่เย็นวานนี่
เอาสิ
เย็นเบิดเมื่อวานนี่ ฮอดบ่
ฮอดหก
6 ล้าน
หก
6ล้านได้จะไอ้เพิ่นอันโตอันนั้นน่ะให้อันนั้นเพิ่นเลยซะ
โดยอ๋อขอบใจหลายเด้อผู้ใหญ่
เนาะเพราะว่าเพิ่นก็แล้วไวเนาะ
โดย
ใจบุญทั้งหลายเออเอา
เอ้ยบอกทั้งแม่เพิ่นให้เพิ่นเลยเพิ่นละยัง 60,000เนาะ
<laughs>
ให้เพิ่นเลย
พอดีล้านหนึ่งก็เลยให้ทางอัน บ่าวเพิ่นเลยแบบว่าเพิ่นก็แบบว่าเป็นหยังมาหรือว่ามันหักมันเพ แหละให้บอกเพิ่นมาแปลงให้ฟอยปิ้นฟอยหยังสูบบ่ขึ้นสิน้ำบ่แห้งแล้วเพิ่นสิมาสูบมาเจาะให้ใหม่เพิ่นว่าเพิ่นรับประกัน1 ปี
แม่น้ำเบิดน้ำยังก็มาจ่อให้ไหม
รับประกัน 1ปีเจ้านี่น่ะสาระ
โดย
โดย
บ่ใกล้บ่ไกลอยู่ใกล้คือเก่า <laughs>
แม่นสละก็จักอยู่เฮือนเรา
แม่น
อันนี้ให้ขี่ไก่ดุพาไปซาหัวพ่อ
เจ้าบอกเจ้า บอกเมียเจ้าเด้อว่าสิจื้อหน้าสองคนนี้ไว้เด้อสิเวลาไปหนีบผมมาให้พิเศษให้เด้อสิ
<laughs> อย่างนี้
<laughs> สละเอาให้เพิ่นป้าเซา
โดย
<laughs> มา
สั่นซะ เอาเย็นนี่ก็ได้สละ
ฮะว่าเย็นวะ
ว่าดอกป้าเย็นอีกแล้วนะกินนี่อุ่นอยู่ชุย
โดย
โอ
อ่ะ
ได้บ่เข้าใจ
้อานับเบิ่งเด้อ
เออ
น่ะกินนี่อุ่นเอาอุ่นมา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 เด้อขวัญเด้อ
อันนั้นแหละเนาะหกล้าน
ได้จับก็มีแฮงเนาะเนาะ ถึงไม่ใช่เงินเราก็ไม่
เงิน
โดย
เป็นไรเดี๋ยวเจ้าก็มีแห้ง
บ่แม่นเงิน
บ่แม่นนะบ่แม่นชุมเฮาเนี่ยเฮาว่าชุมเฮานี่
บ่แม่นเงินเฮาก็ส่ำเงินเฮาแหล้วเนาะป้าเพิ่นมาเฮ็ดให้
โดย
บ่แม่นเฮาว่าชุมเฮานี่นะ
เฮาเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่เกี่ยวกับเรา
ได้บาย ได้บายซื่อก็มีแรงบ่อะบายนำแม่ซะ
แม่น ได้เป็นสะพานบุญก็มีแห้งอะนะ
โดยแม่นดีใจได้สลาย
แม่น
ได้บายหัวใหญ่ได้ค่ะ
หือ
นี่ก็
ได้บายหัวใหญ่ได้ล่ะวะ
ความหมายเลย
<laughs> ได้บายก้อนมันเด้
จะต้องอธิบาย
โดย
FC ฟังนะ
<laughs> ได้บายหัวใหญ่แล้ว
ครบ ขอบใจหลายๆ
ขอบใจ โดยขอบใจคือกันเด้อเนาะถ้ามี
<laughs> โดยไม่ได้ก็
ให้นางกระติ้วอีกป้านางก็ได้
หา
ฮะยันเฮีย
โอ้ยอย่าเถียง
มันไม่ยากเขาจะยังก้นดอก
<laughs> เพิ่นก็พู้นแหละเดี๋ยวเราจั่งไปเลาะเบิ่งพุ่น
โดย
จั่งใดก็ขอ
อยู่ดีมีแฮงเบิดกูคนเนาะขอบใจที่ใช้
โดยขอบใจเด้ อ
โดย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 
บริการเด้อ
อ๋อไวนี่
โดย
โดย
ไผสิบ่อยากใส่บริการเนาะไว
3 ชั่วโมงนี่
<laughs>
ข้อยก็เลยอั่นบ่ให้เพิ่นทอนซะ60,000น่ะเผื่อว่าเป็นหยังพอได้เอิ้นใส่เพิ่นอีก
แม่น
อีกอย่างเพิ่นก็
เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆเนาะ
อยู่ใกล้ใช้แบบว่าเวลาเป็นหยังก็เอิ้นไปทางน้องเมย์บ่นั่นก็เอิ้นเพิ่นก็ไปโลดแหล้วซาหล่าเอ้ย
โดย
ปีทางปฏิตั้งใส่ใดกับปีสามเธอที่สามได้ไปมาแล้วกัน <laughs> สี่ทางเจาะ
แม่น โดยขอบใจเด้อเดินทางปลอดภัยเนาะเวียกเพิ่นก็หลายเด้นี่
<laughs> เด้อเอาขอบใจขอบใจ
แม่น
อาเฮ็ด
โอ้ย
ยัดให้มันถูกถุงได้ซาหล่าเก็บนี่อันตราย
บ่เฮาสิย่างเฮาสิแนมจะอยู่กลัวเราสิขึ้นรถ เพื่อเราอยากพิทงเด้เฮาสิได้เอิ้นอ้ายๆเงินเฮียนะเพื่อเราให้ติ๊บ
เอ้ยสาหร่าเนาะ
เนาะ
ไอ้พุ่นระบัดจะโยกเบิ้ง
โดยอาจจะได้สิไปโยกเบิ่งใหม่อีก
โดยโดย
ให้ทางป้านางบัดนี้
นำกันเด้อ
เป็นจั่งใดป้า ฮะ ดีใจบ่
น้ำก็ได้เลย
ก็ดีใจเลยเนาะน้ำก็ได้อะไรมันนี่นะ
เออ อิหยังก็ได้บัดนี้ได้น้ำแล้วก็เฮ็ดรั้วบัดนี้
เงินก็ได้ เงินก็ได้บายหัวใหญ่ใช่ไหม
เงินก็ได้บายหัวใหญ่บัดนี้แต่เก่าบ่ได้บายบ่
<laughs> โดย
ข้าวสารได้กระสอบบักใหญ่อีก
เฮาเด้
ชอบ
โอ้สิสั่น
โดย
อันนั้นแล้วล่ะบ่น่ะ
อีกบ่วันนี้
เบิ่งๆ
เย็นเด้
ซ้ำสิดีใจแล้ว
เย็นนะจั่งใดก็อุ่นดอกสิได้ว่านี่ตะกี้ว่าบ่เย็นเดะบัดแล้วผัดเย็นนำหลัง
อืม
บ่เป็นหยังป้าเนาะมีแต่เราก็ดีใจนำเจ้าเนาะเรือนก็จั่งใดก็บาลีเพิ่นก็มาจัดการให้
โดย
มื้อนี้ก็แม่เพิ่นให้เรามาเจาะน้ำเพื่อสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังนี่แหละ
แม่
ก็มีแต่ให้ทางเจ้าก็ขอบบุญขอบคุณไปทางแม่บุญทวีเด้อป้าเด้อที่เพิ่นเมตตาสงสารเจ้ากับลูกเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย โดย ก็
เฮาก็นั่ง
ขอบมกขอบใจแม่บุญทวี อุดหนุนลูกหลาน
อุดหนุน <laughs> ช่วยเหลือ
เอออุดหนุนลูกหลาน <laughs> ช่วยเหลือลูกหลาน
อุดหนุน
เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานเด้อแม่เอ้ยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ลูกอะ ได้แต่10 นิ้วและยกใส่หัวย่อใส่เก้าสาธุเด้อแม่เอ้ยอยู่ดีมีแฮง
โดยเนาะเอามาหยังอันนี้คือเฮ็ด เป็นหยังอันนี้
สะ อื้น
ป้า
สะอื้นใจ
สะอื้น เอิ้น ว่าเจ้าล่ะ จักเป็นหยัง
สะอื้นใจ สะอื้นใจ
อุดหนุนสงสัยแม่เพิ่น
อุดหนุน
เจ้าค่ายยังอุดหนุนน่ะ
ຊື່ນໃຈ
ดีใจจนว่าบ่ถือว่าขอบคุณเด้อแม่ที่อุดหนุนมา อุดหนุนทานเพิ่นติ ว่าโอ้ยดีใจจนว่าบ่ถือป้านางเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ดีใจนำผู้ใดจักหน่อยไปลองเบิ่งโยมน้ำเบิ่งไปซะละไป
บ่ถ้าเวลาสมมุติว่าเฮาได้เฮ็ดเช้าจะเฮาก็สิบ่ยอมมันหยังแล้ว
ฮะ
อืม
เฮาสิเบ่งออกจากเฮือนเฮา
ไปเบิ่งเด้อป้าขออนุญาตเด้อเจ้าหอยแม่นเด้อป้าพากันไปเบิ่งก่อน
โดย
จังใดก็ไปเบิ่งพุ่นซะก่อนเนาะ
เขาก็อุดหนุนเนาะ
อุดหนุน ไปจังใดก็พากันไปเบิ่งพุ่นบาดนี้
อุดหนุนไปกอกน้ำ
เบรกก่อนป้าพากันไปโยมน้ำเบิ่งก่อนบาดนี้เนาะ
ป้าเจ้าสันแห้ง
ไปทางศาลาบ่สิอัน
บ่ได้ปะนางบ่ได้
เป็น ฮะ
ปะนางแล้วเบิกลง
บ่แล้วเจ้าว่าสิเป็นคนเฮ็ดหัวนะ
อ๋อ
เอ
ยังบ่ฮู้
อบ่
เฮามาเพิ่นมาให้มาขุดคุ้มนำกัน
ใครดอก ช่วยกัน
ตั้งใจถ้าเพิ่นบ่บอกเฮาก็สิมาซอยอยู่แบบเฮาก็อยากเนาะถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นนะ
โดย จ่ายเงินจ่ายคำแล้วแล้วเฮาก็ได้ บัดนี้พาไปลองดูสละสละแล้วเจ้าเฮ็ดอันนั้นใช่ให้ลาวหาข้าเจ้านั่น
เทปูนฮะ
บ่
เจ้าแล้วโยกเนาะ
เฮ็ด จะได้ป้าหาแนวมางอยเด้อ ยิ้มพอได้โยบน้ำค่ะ
เออเพิ่นม่วนแน่เด้
เออเออโห
นอนอยู่แล้ว
เออ เบิ่งละจับดู
มันเบิดขายแล้วก็ม่วนก็นี่
หาเพราะว่ามันยังขุ่นอยู่เด้
มันยังเป็นสีแดงอยู่
เนาะบางมื้อเช้ามันก็ใช้
อันตัดไม้มาให้ทับนี่เนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดอะไรเป็นมีอะไรนี่เพราะว่าเราบ่มีอันเจาะเพราะว่าเราบ่เคยใส่เด้เพราะว่าเรามีแต่แบบเบิ่งหาป้าเฮาลองเบิ่ง
เราบ่ใช้เครื่องเขามีแต่ที่
เทศ มันกำลัง
เออเรามีแต่แบบนี้
บ่ใช้
เด้อ
มันเครื่องเอาไปบ่อนครับบ่มีไม้มันยาก
พอดีได้แบบนี้ค่ะคันสูงโพดมันอันนั้นเนาะเฮาผัดเตี้ยนะ
ก็พอดีก็พอแล้ว
เจ้านั่นเจ้าก็หาไม้มาง้อยอีก
เฮาผัดเตี้ยนะนี่เลย
ไปลองดูซะละ โยมกูมือของผู้คนเช้าหลายโอ้ คือบ่ได้ดึงคือแท้เจ้า
เอ้าหานี่มันก็ออกเลยนะค่ะ
เจ้าแฮงเนาะ
บ่ได้ใช่แห้งค่ะ
โอ้
ดึงขึ้นมันก็ออกแล้ว
แสดงว่าน้ำมันไหลดินี่
โห โอ้โหผู้มันหล่นเอาผู้พุ่น
พูดแล้วน้ำแตกเลย
เอาขึ้นสูงเอาน้ำแตกใช่ไหมน้ำแตกออกทั้งปาก
ปะนางก็เอ้ยน้ำแตกค่ะว่ะ
น้ำเอามันแตกออกทั้งปากเนาะ เออ ฉลาดเอ้ยเจ้าอยู่ใกล้รักมาสูบให้เราในเด้อให้มันใส่
เว้าไปอีกแล้ว
เอา
หลักมาสูบโลดเรา
รักมาสูบเราบ่ให้ดอกมัน
เออดีใจแล้วมามือโน้น้ำก็ใช้
โอ้
เจ้ามาสูบแล้วเจ้าก็ถือขู่ถือหยังมาอาบพร้อมอยู่พี่
มา
โอ้เราสิมาเฮ็ดหัวหินะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จะมีแนวหดจะมา
นี่
เฮาสิลักเอาได้มาลงแล้วเฮาสิให้แม่อันนี้บ่
สูบโลด
เจ้าฉีลงได้สายไฟถึงบ่ แม่นแล้วก็เจ้าเฮ็ดหัวเจ้าสายไฟยาวๆมาเสียบนี่ได้เซ้ยเจ้าเพิ่นสิถอดขึ้นอีกแล้ว เจ้าสิถอดสายบ่ให้เอามาลงดอก
ให้ปะนางซื้อได้เฮาเลย
ว่าอีกแล้ว
ซื้อใดไปเสียบใช้บัดนี้เนาะป้าเนาะ
เนาะมันบ่มีไฟเนาะ
อ้าว
เอาถังใส่ซาเล้งแล้วมาสูบใส่ไปหดพัก
น้ำมันแห้งเลยเด้
แห้ง คันว่าเจ้าโยมแต่นี่ไปหาเดือนหามันบ่ออกบ่หยังละบอกเพิ่นเด้อ
บ่เป็นหยังนะเจ้าอยากใช้ไผหยังเฮาบอกโลด ชิ้นเดียวเลยจะจ่าย
<laughs> สาวหล่า
ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะเธอ
<laughs>
เว้าลิ้นเว้าหัว
อยากใส่ใส่โลดติบ่แล้วเจ้าจ่ายบ่ โอ้โห เธอแบบบ่หยุดเลยได้นี่พู้นน่ะ
ว่าคะแนนเฮา
เอ อ
บ่ดึงสูงก็บ่เมื่อยเด้เอ้ย
เขาเคยจ่ายเดือนเท่าไห่ร่
บ ต้องไปดึงสูงมันเมื่อยเฮ็ดแบบจอกๆ
เออ
เฮ็ดค่อยๆมันก็ออกอยู่หั่นเด้
ค่อยๆ เอาบ่ต้องไปดึงขึ้นสูง
มีแต่เจ้าหาแนวมาง้อยเจ้าจะให้สูงขึ้นอีกเลย
พอแต่มันออกแล้วพอ
ถ้าก็ค่อยเฮ็ดเป็นวดเป็นบาทเอาก็ได้มันจังบ่เมื่อย เรียบร้อยแล้วเด้ เด้อ ไผจะขุดคุมมื้อนี้ป้า
ก็เข้าป่านี่แหละขุด้
โอ้ โอ คนขุดแล้ว
เลย
ขุดคุมนี่นิ่งเสื้อคักแน่บ่นี่
ขุดแล้วว่าสิใส่
ฮะ เตอบ่เศร้าบ่เศร้าเลยบ่ป้า
มันสิใส่
ดีใจบ่เศร้าเลยบ่
มันสิใช้ง่ายบ่
โอ้
มาครับนั่นแล้ว
มันก็นอนไปนำมาแหละ
บ่ได้บ่ใช้ได้
ฮะ
มันสิแดงกันนั่นเลย
นี่ <laughs> ใส่ เดี๋ยวมันก็นอนไปนำค่อยสูบไปนำเดี๋ยวมันก็ใส่เองมันขี้คุยมันก็นอนก้นนำบัดแหละ
มือเช้าจะมาเช้ามาชูมือเช้าค่ำ มือจะมาอีกมือ
<laughs>
มาสู้บ่ฮอดชั่วโมงบ่ฮอดชั่วโมงนะ
เช้าค่ำ
มันบ่เคยได้น้ำสร้างย่านมันบ่ใส
คิดว่าน้องสานะเอาลงไปมันขึ้น
ใส่คือเก่าใส่คือเก่า
เอาขึ้นมามันเจ้ามานอนแล้วก็ใส่แล้วบัด
แต่ไง
เอาละมันแดด
อันนี้หากระเจาะใหม่ๆเนาะ
แดดอ่อนจังเอาอีก
เอากระสูบคู่มือแหล้วสูบมันมืดน้ำสูบ
มันบ่ได้เป็นเมืองเด้
เพิ่นขุดแล้วแล้วลักหัวเพิ่นสลาเอ้ยเจ้าบ่ได้ขุดซ้ำ
ไปหาคุณแม่เหมือนกัน
บ่ มันสิลมอยู่ว่าตีนลักหัวอันนี้
แต่ตาบุญนั่นแล้ว
ฮะ ว่า พี่เด้ลักหัวเพิ่น นี่เด้เนาะ เฮ้ยทางอันนี้ก็ได้ อ๋อเฮ้ยเด้ทางของป้าบน อยู่ทางพี่ ของป้านางพี่นะโอ้เด้อ สั่งใดกันเนาะดีใจนำทางป้านางเพิ่น น้ำก็ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง แม่บุญทวีเนาะที่ว่าให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้แม่บุญทวี อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแม่เด้อขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้แม่อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญแม่ให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่ไว้วางใจลูกให้ลูกมีงานมีการทำเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆ ป่ะบัดนี้สั้นข่อยสิกลับได้เด้อบัดนี้เด้อ โดยสิขอโตกลับก่อนมื้อหน้าพุ่นละสิแวะมาใหม่
หมดเลย
มาเยี่ยมมายามใหม่
อยู่ในหมวกหนึ่งอ่ะ
จะบ่แวะไปเยี่ยมลูกจะบ่
เลิกเท่าไรแห่งดีแล้วบ่
พูดแล้วข่อยเข้าไปหาทีมงานสร้างก่อน
แวะไปเยี่ยมแน่ว่าเอื้อยตีจนหัวโน
ฮะ
เอื้อยตีจนหัวโนแม่นว่า
น้องน้อยบ่
แม่น
บ่เอาสร้างว่าแท้ ตีกัน
บ่ตีเอื้อยแล้วตีน้อง
อ้าวสร้างว่าแท้
เอาโทรศัพท์ตีหัวน้องจนโน มี FC เขียนมาบอกเฮาก็ แสดงว่าเพิ่นฮู้ในคลิปนั่นแหละเนาะเพิ่นจะเขียนบอกเฮา
โดย
แต่เฮาไปยังพันถ่ายบ่น้อยเพิ่นไปกับพ่อเพิ่นพ่อเมื่อเพิ่นเมื่อส่งพ่อเพิ่นกับยายหลวง
ส่งอยู่ไส
ไปส่งอยู่วันเวียกพุ่นแหละ คือเก่าสิให้คอยไปหาพ่อบ้านคือเก่าให้คอยไปบอกลาว เพิ่นไปคอยว่าเจ้าคือเขาเองอย่าและเจ้าเขาก็คือคอยเขามันจะคือหม่องใด <laughs> อันนั้นคนแม่ลูกคอย
<laughs> เจ้าเป็นพ่อติ
เออ
โดย
ข้อยละงงแล้วเว้าอยู่
อ่ะสั้นข่อยกลับก่อนเด้อกลับเด้อบัดนี้เด้อทั้งบ่โก้เด้อบ่ทุกคนเด้อป้า
โดย
อ่ะโดยสบายดีเด้อโดยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนเฮาก็ได้ไปเวียกไปงานต่อเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แน่สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี